Audio Jungle. Audio Jungle.
พี่วานตีไล่นกอ่ะนกบินหนี
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty.
สวัสดีครับ วันนี้พี่ปาวานกับน้องฉลาม มาเที่ยวที่วิหารแปดเซียน ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เราไปดูกันเลย
ไหน เราไปกันเลยครับ
อะไรลูกเพื่อนเข้าไปเร็วพ่อเข้าไปแล้วครับ ไปเร็ว ไปดูข้างในกันเลย
ครับแม่ก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
พี่วาน สวัสดีครับก่อนเร็ว
เอ้ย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 กิดูเมงกี้ดีลูฟี่สวัสดีค่ะ <laughs> ถอยหลังไปหน่อย ไปเลยแล้วเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
ไปเลยโก้
เห็นไหมมันจะกระแทกหัวตัวเอง เรายืนด้านข้างแบบนี้แล้วก็จับอ่า ใช่แล้ว
ฉลามฉลามตีคองไหมลูก ตีระฆังไหม
ฟังไหม ไม่อ่ะ
พี่วานสอนน้องตีระฆังหน่อย ดังไหมเสียงดังไหม ตีเสียงดังเลยไหม ตีเสียงดังเลย
บึ้มบึ้ม
ฉลามตีไหม ไม่ใช่ ไม่ได้ให้ตีน้อง พี่วานเขาเอามาให้ตี ไม่ได้เอามาตีหนูอ้าวเก็บมา มังกี้ดีลูฟี่ เราไปต้องไปดูดิว่ามันมีสัตว์ประหลาดหรือว่ามีผู้ร้ายไหม เราจะต้องไปต่อสู้ไหม รีบวิ่งไปดูเลย เออ อยู่ไหน นี่เหรอ นี่ไม่ใช่นะ นี่มันคือน้องนะ เข้ามาในอุโมงค์แล้ว เหมือนไหม
อุ้ยนั่น
นั่นไหม ตรงนั้นมีอะไร
ไอ้ มันมีปีศาจ
มีปีศาจอยู่เหรอ เราต้องไป
คือวายายอะ
มันคือวายร้ายเหรอ เราต้องไปจัดการอะไรไหมมังกี้ดีลูฟี่ไหม
คือ ปลาฉลามชื่ออะไรคะพ่อ อาลา ตั้งไปก่อนที่อาลา
ไปเหรอ ต้องไปสู้กับอาลองเหรอ เราจะไปกันเลยไหมเร็ววิ่งมาเลย ว้าวบาดเจ็บแล้วเร็วมีผู้บาดเจ็บ
ไปไปค่ะแม่ ไปไป
ตรงนั้นมีอะไรอยู่
สวัสดี อาราวัว
อาลองอยู่เหรอ เราจะต้องไปจัดการใช่ไหม
ได้เพราะว่าเขาเป็นพระขยะพิการ
เราไปทำที่สายเหรอ เราไปดูกันเลย
ไอ้
เฮ้ยนี่เรารีบวิ่งไปดูเร็ว อ๋อ อันนี้เรามาอยู่ที่สิบแปดอรหันต์ใช่ไหม ขึ้นไปดูซิพี่มันว่าในนี้มันจะมีสัตว์ประหลาดอยู่ได้ยังไง มันมีอรหันต์อยู่ตรงนี้นะ มีสิบแปดอรหันต์อยู่ตรงนี้นะ ดูดิ คืออะไร
พ่อ
ครับ
เดี๋ยวไปวัดเสียจะเจอโชโยไหมอ่ะ
ฮ่าฮ่าโซโลอยู่วัดอื่นนะ
ใช่ โชโยอยู่วัดนั้นน่ะ
ไปดูกันเลยครับ
วัดนี้ก่อนนะได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
อะไรอ่ะ
คนผมสีส้มชื่อนามิครับ
เอ้า พี่วานอยู่ไหนอะเมื่อกี้ยังเห็นพี่วานวิ่งอยู่เลยฉลาม พี่วานอยู่ไหน อ้าว อยู่นี่เองเหรอ
All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together.
ปั้นปลาไหม เอ๋ลูกปั้นปลากับมังกรตัวใหญ่ไหม มังกรจะกินหนูแล้วเหรอ
Humpty Dumpty sat on a wall.
ครับ
Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the
ฉลามทำท่าอะไรของเขาเนี่ย
Together
อยู่อย่างนู้นเหรอ
Humpty Dumpty sat on a wall.
ว่ายน้ำเหรอว่ายน้ำ
Had a great fall. All the king's horses
ว่ายน้ำเหรอ
the king's men
พี่วานวิ่งไปได้ไงตรงนี้มันเป็นน้ำนะเนี่ย เห็นไหม น้องยังว่ายน้ำอยู่เลย <laughs> พี่วานเนี่ยเห็นน้องว่ายน้ำหรือเปล่า
Humpty Dumpty had
เนี่ย นกมันตกลงมาจากไข่ข้างบนหรือเปล่า
men
แล้วมันก็เลยเนี่ยไข่มันอยู่เนี่ยครับ แล้วก็นกมันตายอยู่ตรงนี้ น่าสงสารไหม
แต่ว่ามันตายแล้วเว้ย
ครับห้ามไปจับนะลูกมันมีเชื้อโรคนะ เดี๋ยวมันสกปรกนะ
มันมันเหม็นแล้วนะ
ครับ ต้องเอาไปทิ้งข้างนอกลูก นกมันตกลงมาแล้วมันตายเนี่ย ไข่มันอยู่ตรงนี้อยู่เลยเห็นไหม
ใครอยู่ตรงนั้นรถจะแตกมาไหมเนี่ย
The king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
พี่วานตีไล่นกอ่ะ นกบินหนี
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty Dumpty had a great fall.
พี่วานจะตีไล่นกหรือ
King's men couldn't put Humpty together again.
ใหญ่ขึ้นมาเหยียบฉลามไม่เอาลูกลงมาเร็ว เร็วลงมาหาแม่เร็ว
Sat on a wall. Humpty Dumpty had a
ไม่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 ได้ลงมา
แต่ว่ามันเหมือนบันไดเลยอ่ะ
ครับไม่ได้นะ ห้ามปีนนะลูกนะ
Together again.